ติอีแหม่มนะติ่งลูกเอ้ยลูกอีแหม่มนะทุกคืนก่อนจะนอนต้องให้เมียเกาไข่ให้เพราะว่าเป็นสังคัง เพราะว่าเป็นสังคังฟังแล้วคืนที่มาปาร์ตี้อยู่กับไอ้โล้นอยู่กับไอ้โล้น เมียนอนเมียเมา ให้ไอ้โล้นเกาให้ถึงจะหลับเกย์ไหม มึงว่าไอ้ตากับไอ้โล้นเกย์ไหมสองคนเนี้ยมันเกย์ไหมไอ้สัส ควยโตแล้วไอ้เหี้ยมึงควรเป็นตัวอย่างให้เด็กที่ดีได้ละ ว่าไม่ใช่โตมาเป็นเกย์เหี้ยมาดิไอ้เหี้ยไอ้เปียก คอยดูอยู่ก็ได้เนี่ยใครข้องใจกูเนี่ยมาเลยหกสามทับสองมาเรื่องไอ้เหี้ยใครก็รู้ที่อยู่กูอยู่มันก็แชร์กันหมดอยู่ไอ้เหี้ย มาดิไอ้เหี้ยมันเลื่อมมันเลื่อมจริงปะล่ะเย็ดแม่มึงว่าโกหกเหรอ เย็ดแม่มันเลื่อมจริงปะล่ะไอ้สัตว์ เย็ดแม่พูดเหลือเกินไอ้เหี้ยกูมึงออกคุกมามึงจะเป็นควยอะไร มึงจะเป็นควยอะไร